แมงลิ้นหมาครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วประเทศไทย สวัสดีสหายสายเขียวทั่วโลกครับผม วันนี้เนื่องจากบรรยากาศดีนะลม แดดร่มลมตก ลุงก็เลยพา เอฟ ซี มา ลงเบ็ด ที่ทุ่งนา วันนี้จะมาลงปลาช่อนนะ อันนี้เอ่อเนี่ยเบ็ดลุง เนาะเบ็ดเบ็ดเบ็ดคันนี่ อ่า วันนี้ ใช้แมงลิ้นหมาล้วนๆนะครับ เราจะลง ปลาช่อนทุ่งนา ข้าวกำลังเหลือง งวดที่แล้วมาลงข้าวกำลังเขียว วันนี้มาลงข้าวเหลืองปลาน่าจะเยอะ เสียงปลาช่อนหุบปุ้งปังปุ้งปังเมื่อกี้อ๋อเล่เล่เล่ ไปดูกันไป ไปดูดินู่นน้ำเขื่อน เอาไปงวดนี้ข้าว ข้าวออกรวงเหลืองหมดแล้วใกล้จะเกี่ยวแล้ว งวดที่แล้วข้าวเขียวอยู่ วันนี้เราก็จะลงแถวนี้ไล่ทางนี้ไปก่อนขอบเนี้ย หมานหมาน ข้างห้วยน่าจะดีนะปลากดน่าจะขึ้นมากินด้วย เราก็จะลงหลายหลังอยู่หัวนี้ ลงประมาณสักยี่สิบหลังโดยประมาณนะ ก่อนจะกลับน่าจะแอบดูสักรอบหนึ่งเผื่อจะติด ถ้าไม่ติดก็ดูพรุ่งนี้เช้านะนี่ลงมาลงค้างคืนนะ ค้างคืนดีกว่าชั่วคราว <laughs> หนึ่งตัวแล้วครับ ดิ้นคลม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 เลย เปิดปฐมฤกษ์กลางวันเลยสหาย <laughs> ยกขึ้นโชว์ไม่ได้นะช้อนบักง่ายหลุดเลย ได้อยู่ครึ่งกิโล สวัสดีตอนเช้าครับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน เดี๋ยวเช้านี้ไปดูเบ็ดพร้อมกับลุง ดูบรรยากาศข้าวกำลังออกรวง ลงไว้เมื่อวานนี้จะหมานหรือเปล่า ไปดูกัน จะได้สักมื้อหนึ่ง นี่พันอะไรมัน อ้าวโอ้ก็กินไปครึ่งนึง ดูดิ สภาพน้ำเนี่ยกิน โอ้มีสภาพน้ำใหญ่ด้วยว่ากัดไปครึ่งเลยดู ว่ามันจะไม่ตายวะโดนแจบจัดไปครึ่งตัวโอ้ เออน่ะ ดูผ่านไหมข้างบนบกนี่ ตัวนี้โตหน่อยครับท่านนี้ได้มาครึ่งตัวอันนี้ได้เต็มอยู่ โอ้โหไม่ออกนี่เลย อือฮึไม่รู้ รออยู่บักงำ เอาแล้วนะ อืม พอใช้ได้สร้างนี่มันเนี่ยประเดิมมาครึ่งตัวก่อน เดี๋ยวดูตัวนี้ตัวโตหรือเปล่าไม่รู้กำลังดิ้นอยู่เนี่ย เฮ้ยไอ้ดุกไอ้ดุก ดุกยักษ์เว้ย จับยากอยู่ อืม ปลาดุกนา โอ้ยอ้วนตึบเลย นี่ดูที่กินไหม ฮะ ปลาดุก อืมโอเคสิกันแล้วว่าซั่น อืม อืม นี่ท่านเดินหาเขาหรอ นี่แขนน้ำพุ่นฟาดกันมาเลย ดีกันยังไง ใจเย็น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  อืม หันตะคองมา โตด้วยนะตัวนี้ อืม หักบี้เลยอะ